พบกับผมช่องพายส่งเสด็จอานะครับ
มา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 
วันนี้ก็
มามามา
เตะเตะเตะแล้ว
มาฝึกน้องทองคูณเตะบอลนะครับ ออกกำลังกายนะครับ
เอ้ยเตะการเตะขาหลังนะคะ
มามา เตะเตะ
เตะวะ
เตะเก็บมา
เตะอะเตะ
เตะเก็บมาเก็บมาเก็บมา
<laughs> กลัวลูกฟุตบอลนะครับนี่
ทางนั้นมีกล้วยนะเต้ยเก็บไว้ เตะก่อนถึงจะให้กินแล้ว
พี่เต้ย ขโมยกินกล้วยแล้ว
รู้ด้วยรู้ได้ไงว่าถังนั้น
ทองคูณขโมยกินกล้วย
ดม กินได้กินหุ้มไม่กิน
<laughs> เฮ้ยเอาไปหมดเครือเลย
ขโมย
รู้ทุกที่ว่าตรงไหนมีกล้วยเนาะ
ขโมยขโมย
อุตส่าห์แอบไว้แล้วนะคะยังรู้อีก
มาเลยนะ
มาคุณมาเตะบอลนี่เตะบอล
เก็บกินกล้วยก่อน
เตะบอลเตะบอลนี่เตะบอลเตะเตะแล้วเตะเตะเตะ
<laughs>
เตะไปเตะ
ใจเลย
เตะเร็วเตะ
เตะด้วยอาเตะ
เตะเตะมาเตะเตะ เตะมานี่เตะเร็ว เตะ
เดี๋ยวกินหมดก่อน
เอานี่เอานี่ เตะนี่
เตะเร็วเตะเร็ว
บอลน้องเต้ยเอาไว้ที่ให้เก็บนานๆสิเก็บงวงก่อน
มา
ตรงงวงเก็บ
เดี๋ยวกินอยู่กินอยู่ เตะเบิร์ดเตะเบิร์ด ของอร่อยยังไม่หมด
ก็เป็นลูกบอลของน้องแก้วนะคะได้มาจากบึงกาฬนะคะ ก็ส่งต่อให้พี่ทองคูณนะคะ
มา
พี่ทองคูณนี่ไม่เก่งเหมือนน้องแก้วเลย
มาเลยมา มา
ไปแล้วพอหมดก็จะไปอีก
อย่าบ่อะไรพอแล้ว
มานี่มานี่มานี่พอแล้ว เตะฟุตบอลก่อนค่อยกินมา
ผมมีคำว่าพ่อตรงนี้พ่อ
มาน้องเต้ยดึงมาเลย
มานี่มานี่มามา เอาอีกเนาะ
เอาหมดเครือ
เอานี่เอานี่ เก็บเก็บ
เต้ยจับมันบึงจะเสือ
เก็บ เก็บด้วย
น้องทองคุณ นักกีฬานะครับ
เขาเป็นบาสไงอาชูดอาชูดเลย
นักกีฬา
ก็
สูงเอา
ทีม
ชูดเอา
สูง
ชาตินะครับนักกีฬา
สูงเอา เอา
<laughs>
เอากอดไว้อยู่นั่นเอาถ้างั้นก็เอาลงมาเตะ
ถือ เดี๋ยวปะปะปะเร็ว
เตะเร็วปะ
ปะ ปะเร็วไปปะเร็ว
ทองคูณนี่คือแบบ
ปะเร็ว
จะเอายังไงนี่
ถือนั่นแหละ
เอาปล่อยลงปล่อยลง
มา
นักกีฬาเอาไงต่อครับนักกีฬา
กีฬาทีมชาติไทย
ชูดชูดชูดลงถังนี่อะ
เอาลง สูงสูงเอาสูง
ใส่เลย
สูงเอาสูงสูงเอาสูงสูง
ใส่เร็ว
สูงเออ
<laughs>
ไม่เข้าแล้วนะคะถังนั้น
เก็บมาเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บ
เก็บ เก็บเลยเก็บเลยมา มาเก็บ
เก็บเร็ว
สูงสูงอะสูงสูงไง
เฮ้ยกินฟุตบอล
สูงสูง
<laughs> ใส่เร็วใส่ทางเร็ว
สูงอะสูง สูงให้เออสูง
เอาใส่ถังสูง
สูง
ใส่ทางเร็ว
สูง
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 เฮ้ยการไป
สูงอะสูง เย้
<laughs> ยังมาถูกอีก
ต้องมาทาง จับเก็บเก็บมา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 เก็บเก็บมาเก็บมา
เตะ เก็บเร็ว เก็บเร็ว
เอาใหม่เอาใหม่มา
มา มา
มา
สูงอะสูง
เข้าไหมเข้าไหม
แน่ บ่ได้บ่ได้
กินกล้วยตลอดเลย
มา มา เก็บมาเก็บ เก็บไปเก็บมาเก็บ เก็บสูง
เตะบอลแล้วให้ไล่เก็บอ่ะ
ใส่เอาไปใส่
เอามาชุด
มา
เข้าถังไหม
เอาถังมา
ใส่เร็วบน
สูง สูงไงสูงไงเออสูงไง
เออใส่เร็ว
มาอีกเข้ามา
เอาเร็วเอาเร็ว
เออเข้าแล้ว
ไปเตะ
มา
หมดแล้วหมดแล้ว
มา
หาบ่เจอ
มาคุณมาบุกไว้แล้วเห็นดอก
มีผา <laughs> หาบ่เจอมีผาปกไว้
จมูกดีจริง
เอาตามไปเก็บเก็บเร็ว
ไปแล้ว
เก็บมา
แล่นไปเก็บเลย
มา
ๆวนมาหากล้วยกัน มาเก็บมาเร็ว
สูง
ใส่เร็ว
สูง สูงสูงสูงอ่ะสูงสูง
สูง
สูง
เก็บใส่เร็ว
โอ้ย บอกเก็บมาเก็บมา เก็บมา
นักกีฬาสมัครเล่น
เอาเตะ
หัดมาแรกหัด
หัดวันแรกไม่เป็นไรนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทองคูณด้วยนะคะ
สูงอ่ะสูงอ่ะสูง สูง สูงเออสูงโอ้ย
โอ้ยสองคนนี้ไปเถียงกันหมดมือเลย ไปหาแม่สิ
มาให้แม่ดอกรักเตะนะครับ วันแม่ดอกรักสิเหยียบเอาเตะเหยียบเตะ
เหยียบไหมแม่ดอกรักจะเหยียบไหมนี่
แม่กับเหยียบแตกขึ้นนั่น
อย่าไปใกล้แม่ทองคูณ
ไปแล้ว เอาไปแบ่งแม่เล่นแล้วหนึ่ง
มาเร็ว นี่มานี่มานี่มา
ไปไหน
ห่วงเด็กจะเลยห่วงวันมา มาเตะมาเตะ
ถือไว้นะคะ
ห่วงห่วงเหรอ
นะคะวันนี้ก็ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยฝึกน้องไปเรื่อยๆนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทองคูณด้วยนะคะจะได้เตะบอลเป็นเหมือน แก้วนะคะ
ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แม่ดอกรัก
แม่ดอกรักเอ้ยแม่ดอกรัก เอือบเหยียบแล้ว เตะเร็วเตะเร็ว เออเตะเร็ว เตะเร็วเตะเร็ว
นอนลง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  นอนลงเร็ว นอนลงนอนลง นอนลงเลย
<laughs>
นอนลง
เล่นดินเลย ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้กันนะครับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตกันด้วยนะครับ รอติดตามคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผมต้อง ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับผม